ณหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่ห่างไกลซอกหลีกชนบทยังมีเด็กชายกำพร้าคนหนึ่งชื่อว่าเสียง ซึ่งว่าเสียงและชาวบ้านแถบนี้ก็จะมีอาชีพเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเป็นส่วนใหญ่ เมื่อฮอดฤดูผลเสียงและชาวบ้านก็จะพากันเฮ็ดนาปลูกข้าวและเก็บเกี่ยวผลผลิตที่ได้มาไว้กินและไว้ขายเพื่อแบ่งเบาภาระให้ตนเอง แต่มีครอบครัวผัวเมียคู่หนึ่ง ผู้เป็นผัวชื่อว่าตาหมาย ผู้เป็นเมียนั้นชื่อว่าสายบัว ซึ่งว่าผัวเมียคู่นี้มีที่นาและทรัพย์สมบัติเป็นจำนวนหลาย ที่ได้จากการสืบทอดทายาทจากรุ่นสู่รุ่นจนพวกเขาทั้งสองนั้นหั่งมีและร่ำรวยเป็นอย่างมาก โดยความที่สองผัวเมียคู่นี้มีที่นาหลายกว่าชาวบ้าน จังเฮ็ดให้พวกเขาทั้งสองได้ผลผลิตหลายจนเหลือกิน และมีข้าวไว้ขายตลอดทั้งปี เมื่อเป็นแนวนั้นก็ยิ่งเฮ็ดให้พวกเขาทั้งสองร่ำรวยนักขึ้นกว่าเดิม แต่นอกจากผัวเมียคู่นี้จะร่ำรวยแล้ว พวกเขาทั้งสองยังเป็นคนโลภมากเห็นแก่ตัวอีก เมื่อได้เงินค้ำจากการขายข้าว สองผัวเมียคู่นี้ก็จะพากันนับเงิน แล้วก็แบ่งเงินค้ำให้เท่าๆกัน เฮ้ย แบบนี้ก็มีหนอ
สายบัว ปีนี้พวกเฮาได้ข้าวหลายกว่าทุกๆปี และก็ขายได้เงินคำเป็นจำนวนหลายแบบนี้ และปีหน้าพวกเฮาก็คงจะได้หลายกว่านี้แน่นอน
แม่นแล้วคุณผัว พวกเฮาได้ข้าวหลายกว่าชาวบ้าน ก็ย้อนว่าพวกเฮามีที่นาหลาย แล้วก็ใส่ปุ๋ยเป็นประจำ ที่พวกเฮาใส่เงินเป็นจำนวนหลายซื้อ จั่งเฮ็ดให้ข้าวอยู่ที่นาของพวกเฮางามกว่าข้าวของชาวบ้านเขา เป็น 10 เท่า เฮาจึงขายได้กำไร แล้วก็ฮั่งมีและรวยแบบนี้
แม่นๆ ตอนนี้พวกเฮามาแบ่งเงินคำกันให้เท่าๆกัน บ่ให้หลุดบ่ให้เกิน เพื่อที่พวกเฮาสองคนจะมีเงินเก็บของไผของมัน
ได้เลย คันซั้นพวกเฮามาแบ่งเงินกันเถอะ ห้ามโกงกูเด็ดขาดเด้อเมิง
เออนะ กะเบิ่งนำกันนี่ล่ะ บ่มีไผลักไผเสื่องดอก
นั่นล่ะครับ สองผัวเมียคู่นี้ถึงจะเป็นผัวเมียกัน แต่โดยความโลภมากและเห็นแก่ตัวของพวกเขา จั่งเฮ็ดให้พวกเขาทั้งสองบ่ไว้เนื้อเชื่อใจกัน และก็หวาดระแวงกันตามที่ท่านผู้ชมเห็นหั่นล่ะ เฮ้ย แบ่งเงินคำกันให้เท่าๆกันแบบนี้ คงจะมีแต่สองผัวเมียคู่นี้เท่านั้นบ่ ถามท่านผู้ชม เมื่อพวกเขาทั้งสองแบ่งเงินคำเท่าๆกันแล้ว ทั้งสองก็จะนำเอาเงินส่วนแบ่งของตนไปเสื่องไว้ โดยที่บ่ให้อีกฝ่ายฮู้ ตาหมายเสื่องเงินเมียโดยเอาเงินคำใส่ในไห แล้วก็อัดฝาไหไว้เป็นอย่างดี หลังจากนั้นก็นำเอาไหมาฝังไว้อยู่ข้างต้นไม้ใหญ่ปลายนา
สำเร็จแล้ว ฝังอยู่ข้างต้นไม้ใหญ่ปลายนานี่ล่ะเว้ย ฝังไว้ขนาดนี้ อีเฒ่าอีสายบัว ก็บ่เห็นเงินคำที่กูเสื่องไว้แล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
เมื่อเว้าจบ ตาหมายก็ได้แบกจกกลับบ้านด้วยความดีใจ ส่วนสายบัวนั้นเมื่อได้เงินคำเป็นจำนวนหลาย ก็นำเงินที่ได้มา มาเสื่องไว้ไหเช่นเดียวกัน แล้วก็นำมาฝังไว้อยู่ข้างต้นไม้ใหญ่บริเวณข้างเฮือนของตนเอง ซึ่งเป็นที่ตาหมายผัวของตนบ่สังเกต เมื่อฝังสำเร็จแล้วสายบัวผู้เป็นเมียก็ได้เว้าด้วยความดีใจออกไปว่า
บักผัวบักเฒ่า มึงบ่มีทางฮู้ดอก ว่ากูฝังไหเงินไหคำอยู่ข้างต้นไม้ใหญ่เฮือนเฮาเองนี่ เพราะว่ามันบ่อยู่ ฮ่าฮ่าฮ่า
เมื่อเว้าจบสายบัวผู้เป็นเมียก็ได้เข้าบ้านไปด้วยความดีใจ และเวลาก็ได้ล่วงเลยมา 3 ปี ซึ่งเป็นปีที่แห้งแล้งจัด จั่งเฮ็ดให้ผลผลิตข้าวของเสียงได้น้อย แทบจะบ่พอกิน เมื่อเป็นแนวนั้นจั่งเฮ็ดให้เสียงซึ่งเป็นลูกกำพร้า ข้าวขาดแลงแกงขาดหม้อ และก็ทุกข์ยากลงซักไซ้ ก่อนที่เสียงกำพร้าจะเว้าออกมาว่า
โอ้ยหนอ สภาพหมู่บ้านของกูคือฮ้อนและแห้งแล้งเอาแท้ คันว่าฝนตกถูกต้องตามฤดูกาล ข้าวนาของกูก็ยังแทบจะบ่กุ้มกิน นี่แห้งแล้งจัดแบบนี้ ละกูสิเอาหยังกินล่ะ เฮ้ย เว้ามาจะแม่นท้อเด้ พ่อแม่ก็ตายปะ มาเฮ็ดนาก็บ่ได้ข้าว วัยรุ่นแสง เฮ้ย ไปหายืมข้าวตาหมายดีกว่า บาดปีหน้าได้ข้าวหลายจึงสิเอาไปแทนเพิ่น
นั่นล่ะครับ ด้วยความที่กำพร้าทุกข์ยากขาดเขิน ข้าวสิมาแลงกะบ่มี คิดสิไปยืมข้าวตาหมายเศรษฐี กะบ่ฮู้ว่าตาหมายเศรษฐีใจแคบจะให้ยืมหรือบ่ พอมาฮอด
เอา ไปจั่งใดมาจั่งใดบักเสียงกำพร้า
โอ้ย บักเสียงกำพร้ามันสิไปไส นอกจากจะมายืมเงิน หรือบ่ก็มายืมข้าวเฮาไปกินหั่นล่ะ ห้ามให้มันเด็ดขาดได๋ มันบ่มีปัญญาแทนเฮาดอก
แม่นบ่บักกำพร้า แม่นคือเมียกูเว้าแม่นบ่
โอ้ย มันเป็นแบบนี้ท่านเศรษฐี คือว่าปีนี้มันแล้งหลาย จึงเฮ็ดให้ผลผลิตข้าวของผมได้น้อย และก็กินหมดไปแล้ว ผมก็เลยว่าสิมายืมข้าวท่านเศรษฐี ตามที่เมียท่านเศรษฐีว่าหั่นล่ะ บาดปีหน้าฟ้าฝนเป็นใจ ผมจะนำข้าวที่ได้มาใช้ท่านเศรษฐีคืน เห็นละบ่ กูว่าแล้ว พวกขี้ทุกข์ขี้ยากแบบนี้ มาเฮือนของพวกเฮาสิมีอีหยัง นอกจากมายืมหรือบ่ก็มาขอ
บักเสียงกำพร้าเอ๋ย นาของมึงได้ผลผลิตน้อย ก็ย้อนว่ามันแห้งแล้งตามที่มึงว่าหั่นล่ะ นาของกูก็แห้งแล้งคือกัน กูยังได้ข้าวหลายจนเหลือกิน และได้ขายตลอดปีคือเก่า
กะแม่นหั่นล่ะ ท่านเศรษฐีหล่นมีเงินเนาะ สามารถเจาะน้ำและใช้กระแสไฟจากโซลาร์เซลล์ เพื่อสูบน้ำมาใส่นาและเฮ็ดให้ข้าวของนาเศรษฐีงาม จั่งเฮ็ดให้นาของท่านเศรษฐีได้ผลผลิตดี ส่วนผมจะเอาเงินแต่ไสมาจ้างเขาเจาะน้ำ มาซื้อโปม มาซื้อแผ่นโซลาร์เซลล์ มึงคนรวยก็ซ่างเว้าแท้ และตอนนี้กูก็มายืม บ่แม่นว่ามาขอมึง และพวกมึงสองผัวเมียสิเว้าดูถูกดูแคลนกูอีหยัง เอาแท้เอาว่า
เออ กะแม่นอยู่ดอกว่ามึงมายืม ถึงว่ามึงสิมายืม กูก็บ่ให้มึงยืมดอก เพราะว่ากูสิเอาไว้ขาย ยังสิมีประโยชน์กว่าให้มึงยืม เพราะถ้ากูให้มึงยืม จักชาติใดกูสิได้นำมึง
แม่นละคุณผัว บ่ให้มันยืมเด็ดขาดได เพราะว่ามันคงจะบ่มีปัญญาแทนคืนเฮาได้ดอก
นั่นล่ะครับ สองผัวเมียคู่นี้เป็นแบบนี้เสมอ เพราะว่าพวกตนนั้นร่ำรวยและบ่เคยมีปัญหาเรื่องเงินและเรื่องอาหารการกินเลย สองผัวเมียคู่นี้จึงบ่สนใจและบ่เข้าใจถึงปัญหาที่คนอื่นมี สองผัวเมียคู่นี้บ่เคยพึ่งพาอาศัยคนอื่นและบ่เคยขอความช่วยเหลือจากไผเลย สองผัวเมียคู่นี้จั่งคิดว่าการให้ของคนอื่นยืมเป็นเรื่องที่โง่เขลาที่พวกเขาทั้งสองบ่มีวันให้คนอื่นยืมอย่างแน่นอน ถึงว่าเซียงจะฮู้ว่าสองผัวเมียคู่นี้เป็นคนโลภมากและเอารัดเอาเปรียบคนอื่นแบบนี้ แต่ว่าเซียงนั้นก็บ่เคยเจอด้วยตัวของตนเอง ก่อนที่จะเว้ากับเศรษฐีออกไปอีกว่า
ที่กูมายืมข้าวนำพวกมึง ก็เพราะว่าพวกมึงมีข้าวเป็นจำนวนหลาย และผมก็ยืมหน่อยเดียวเอง คงจะบ่เฮ็ดให้พวกคุณมีปัญหาหรือลำบากดอก บาดปีหน้าผมเก็บเกี่ยวได้ ผมก็จะเอามาแทนคืนดอก โอ้ย มึงบ่ต้องเว้าดอก เพราะว่าพวกกูบ่ให้มึงยืมเด็ดขาด เพราะถ้าว่ามึงบ่มีอิหยังมาแลกเปลี่ยน มึงก็จะบ่มีวันได้ข้าวของกูไปกินดอก เพราะว่าพวกกูสิเอาไว้ขายให้คนอื่นที่เขามีเงินซื้อ
แม่นๆ ให้มึงออกหนีจากเฮือนกูไป เพราะว่ากูฮู้สึกเหม็นคนขี้ทุกข์เว้ย
นั่นล่ะครับ เซียงเมื่อถืกสองผัวเมียคู่นี้ไล่หนีถีบส่ง แถมยังบ่ให้ตนยืมข้าวอีก จั่งเฮ็ดให้เซียงโมโหและหงุดหงิดใจเป็นอย่างมากกับพฤติกรรมของสองผัวเมียคู่นี้ ก่อนที่เซียงจะเดินทางกลับบ้านด้วยความโมโห ถึงว่าจะบ่ได้ข้าวมาก็ตาม เมื่อมาฮอดบ้าน เซียงก็ได้จ่มพึมพำคนเดียวออกไปว่า
โอ้ย ผัวเมียคู่นี้จั่งแม่นโหดอีหลีเว้ย รวยกะรวย ขี้เหนียวกะขี้เหนียวโคตรโคตร ถ้าว่ากูรวยและขี้เหนียวแบบนี้ กูบ่ขอรวยดีกว่าดอกเว้ย สักวันพวกมึงจะได้ฮับบทเรียน เพราะว่าในชีวิตของพวกเฮาบ่มีหยังแน่นอนดอก พวกมึงก็มีแต่วนนำคำนำความฮั่งมีหั่นล่ะ จนบ่ฮู้จักแบ่งปันหรือช่วยเหลือคนอื่นในยามจำเป็น
เมื่อเว้าจบ เซียงก็ได้นอนพักผ่อน อยู่มามื้อหนึ่ง ตาหมายเศรษฐีก็ได้ล้มป่วยอย่างกะทันหัน ต้องได้นอนติดเตียง ลุกไปไสบ่ได้ สายบัวผู้เป็นเมียเมื่อเห็นแนวนั้นก็ตกมกตกใจ ก่อนที่จะเว้ากับตาหมายผู้เป็นผัวออกไปว่า
คุณผัว ให้คุณผัวถ่าดิฉันแป๊บเดียวเด้อ เดี๋ยวดิฉันจะไปหาแพทย์หาหมอมาປິ່นปัว
เมื่อตาหมายได้ยินแนวนั้นก็ฮู้สึกโมโห ด้วยความที่ตาหมายเป็นคนขี้เหนียว เป็นคนประหยัด จั่งบ่อยากเสียเงินให้ค่าแพทย์หมอและค่าหว่านค่ายา ก่อนที่ตาหมายจะเว้าออกมาว่า
กูบ่เป็นหยังดอก บ่ต้องไปหาแพทย์หาหมอมาປິ່นปัวก็ได้ เสียดายเงินซื่อๆ
เอ้า คันบ่เอาแพทย์เอาหมอมาປິ່นปัว ละคุณจะหายได้จั่งใด
เอ้า กะกูเว้าแล้วเด้ว่ากูบ่ได้เป็นหยังหลายหนา นอนพักหน่อยเดียวก็หายดี บ่ต้องไปดอก ถ้ามึงไป กูสิเลิกกับมึงอย่างแน่นอน บ่ต้องไปสนนำแพทย์นำหมอดอก เพราะถ้าเอามาก็ต้องเสียค่าหว่านค่ายา ค่าแพทย์ค่าหมออีก เสียดายเงินซื่อๆ เพราะว่าเงินบ่ได้หามาง่ายๆได๋
ก็ได้ ถ้าคุณว่าแนวนั้นก็แล้วแต่คุณ เดี๋ยวดิฉันจะไปเฮ็ดข้าวต้มให้คุณกินก่อน
นั่นล่ะครับ ด้วยความขี้เหนียวและบ่อยากเสียเงินของตาหมาย จั่งเฮ็ดให้ตาหมายอาการทรุดลงเรื่อยๆ จนในที่สุดตาหมายก็เสียชีวิตภายในเวลาอันสั้น จั่งเฮ็ดให้สายบัวผู้เป็นเมียฮู้สึกเสียใจ และต้องอยู่คนเดียวตามลำพังอย่างโดดเดี่ยวเปลี่ยวเหงา สายบัวนั่งฮ้องไห้คร่ำครวญอยู่หลุมศพของผัวเป็นเวลาหลายวัน และเมื่อเวลาผ่านไปบ่พอเท่าใด อาการของสายบัวก็เริ่มดีขึ้น และนึกถึงสมบัติจำนวนหลายที่ผัวของตนฝังไว้ สายบัวพยายามซอกหาสมบัติของผัวไปทั่วทุกที่ แต่บ่ว่าสายบัวจะซอกหาแนวใด ก็บ่มีวันหาเห็น จนเวลาผ่านไปเรื่อยๆ จั่งเฮ็ดให้นาข้าวของตนที่ปลูกไว้กับผัวที่จากไป ก็ถอกฮวงและสุกเหลืองไปทั่วท่งนา และก็ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้ว สายบัวแนมเบิ่งทุ่งนาที่เต็มไปด้วยข้าวสุกเหลือง ด้วยความโศกเศร้า และบ่ฮู้ว่าจะเกี่ยวข้าวที่สุกเหลืองเต็มทั่วทุ่งนานี่หมดได้จั่งใด ด้วยตัวคนเดียว
นี่ก็ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วสินะ และจั่งใดดิฉันจะเก็บเกี่ยวข้าวที่สุกเหลืองเต็มทั่วทุ่งนานี่ได้ เกี่ยวข้าวคนเดียวแบบนี้ 3 ปีก็บ่แล้วดอก ไปหาชาวบ้านมาเกี่ยวซอยดีกว่า
เมื่อเว้าจบ สายบัวก็บ่รอช้า ฮีบฟ้าวไปขอความช่วยเหลือนำชาวบ้านทันที แต่บ่ว่าสายบัวจะขอความช่วยเหลือนำชาวบ้านคนใด แต่ก็บ่มีไผยื่นมือเข้ามาช่วยสายบัวเลย จั่งเฮ็ดให้สายบัวเลาะขอความช่วยเหลือนำชาวบ้านไปเรื่อยๆ จนมาเจอเข้ากับเซียงกำพร้าที่กำลังย่างมาแต่เก็บฟืนพอดี ก่อนที่สายบัวจะเว้ากับเซียงกำพร้าออกมาว่า
บักเชียง ดิฉันมีเรื่องให้ช่วยนะ ดิฉันเลาะหาชาวบ้านตั้งหลายคน เพื่อไปเกี่ยวข้าวช่วยดิฉัน แต่ก็บ่มีไผจักคนเลยที่จะไปช่วยดิฉันนะ มึงพอสิไปช่วยดิฉันแหน่ได้บ่ เพราะว่าทุกๆปีดิฉันกับสามีได้ช่วยกันเก็บเกี่ยวจนสำเร็จ แต่ตอนนี้ผัวของดิฉันได้จากไปแล้ว และดิฉันก็บ่สามารถเก็บเกี่ยวข้าวคนเดียวได้ตั้งมากมาย
นั่นล่ะครับ เซียงเมื่อได้ยินสายบัวเว้าแบบนั้นก็เกิดความสงสาร ที่หญิงคนนี้จะต้องมาเจอสภาพกดดันแบบนี้ ทั้งๆที่เมื่อก่อนถ้าพวกเขาบ่โลภมาก และบ่เห็นแก่ตัวหลาย ก็คงจะมีชาวบ้านจำนวนหลายมาช่วยสายบัวเก็บเกี่ยวข้าวด้วยความเต็มใจ ก่อนที่เซียงจะเว้าออกมาว่า
เออ ก็ได้ ผมไปเก็บเกี่ยวข้าวช่วยคุณก็ได้ แต่คุณต้องแบ่งข้าวให้ผมจักหน่อยได๋ เพื่อเป็นค่าจ้างของผม
สายบัวเมื่อได้ยินแนวนั้นก็ฮู้สึกโมโห เพราะว่าสายบัวก็ยังเป็นสายบัวคนเดิม และก็คงโลภมากเห็นแก่ตัวเช่นเดิม และบ่อยากเสียผลประโยชน์ที่จะต้องให้ข้าวและเสียเงินแก่เซียง ก่อนที่จะเว้ากับเซียงด้วยความโมโหออกไปว่า
ละเป็นหยังที่ชาวบ้านเฮ็ดเวียกหรือพบความเดือดร้อน มึงจั่งช่วยพวกเขาไปฟรีๆ บาดทีกู มึงอยากได้ข้าวอยากได้เงินนำ เอ้า บ่เห็นต้องคิดหยังหลาย ก็เพราะว่าชาวบ้านคนอื่นเขาเป็นคนดี บ่โลภมากแบบครอบครัวของคุณหั้นติ เขาซ่วยกันเขาบ่ได้หวังผลตอบแทนแต่อย่างใด บ่คือพวกคุณดอก ผัวนอนเจ็บป่วย สิเอาแพทย์เอาหมอมาປິ່นปัวก็ย้านแต่เสียเงิน สุดท้ายก็จากไปโดยบ่ได้ใช้เงินคำซ้ำ แล้วอีกอย่างคุณสายบัวเคยซ่วยผมฟรีๆแล้วบ่ ละเป็นหยังผมต้องซ่วยเหลือคุณแบบฟรีๆล่ะ และคุณควรจะดีใจด้วยซ้ำ ที่ผมยังตอบฮับและเต็มใจที่จะไปซ่วยคุณ
สายบัวเมื่อได้ยินแนวนั้นก็ฮู้สึกละอายใจเป็นอย่างมาก เพราะสายบัวฮู้แล้วว่าคงจะมีแต่เซียงเท่านั้นที่จะไปซ่วยตนได้ ในตอนนี้ก่อนที่จะตอบเซียงออกไปว่า
เออ ก็ได้ ถ้ามึงเก็บเกี่ยวซ่วยดิฉันแล้ว ดิฉันจะแบ่งข้าวให้ ขอแต่ให้มึงเก็บเกี่ยวข้าวซ่วยดิฉันให้แล้วก็แล้วกัน เออ คันเว้าแบบนี้ก็ยังฟังได้แน่เว้ย ซั้นแต่เช้าผมจะไปเกี่ยวข้าวซ่วยตั้งแต่เช้าเด้อ
เช้าวันถัดไป เซียงก็ได้ตื่นตั้งแต่เช้า แล้วก็มาเกี่ยวข้าวซ่วยสายบัว เซียงเกี่ยวข้าวซ่วยสายบัวเป็นเวลาหลายวัน จั่งเฮ็ดให้พวกเขาทั้งสองเกี่ยวข้าวได้หลายพอสมควร อยู่มามื้อหนึ่ง ในขณะที่เซียงกำลังนั่งพักผ่อนอยู่ก้องต้นไม้ที่อยู่ปลายนาของสายบัว เซียงก็ได้เหลือกตาไปเห็นส่วนหนึ่งของไหโผล่ขึ้นมาจากหน้าดิน เซียงเมื่อเห็นแนวนั้นก็ได้ใช้มือคุ้ยเขี่ยดินออกเพื่อควัดเอาไห เมื่อได้ไหออกมาแล้วก็พบว่าในไหนั้นมีเงินคำเป็นจำนวนหลาย จั่งเฮ็ดให้เซียงตื่นเต้นและดีใจเป็นอย่างมากที่ตนเจอสมบัติอย่างหลวงหลายแบบนี้ เซียงเมื่อเห็นแนวนั้นก็ได้กวาดสายตาไปรอบๆ เพื่อความแน่ใจว่าจะบ่มีไผย่างมาเห็นสมบัติที่อยู่ต่อหน้าของตน หลังจากนั้นเซียงก็ได้เอาไหใส่กระสอบข้าว แล้วก็แบกกลับบ้านของตนเองด้วยความตื่นเต้นและดีใจ เมื่อมาฮอดเฮือน เซียงก็เก็บฮักษาไว้เป็นอย่างดี โดยบ่เอาเงินคำไปใช้แต่อย่างใด แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายวัน แต่ก็บ่มีไผหรือชาวบ้านคนใดถามหาสมบัตินี้เลย เซียงจั่งคิดได้ว่าไหสมบัตินี้คงจะเป็นไหสมบัติของตาหมายผู้ที่จากไปอย่างแน่นอน ก่อนที่เซียงจะเว้าออกมาว่า
ไหใบนี้คงจะเป็นไหของตาหมายแน่เลย ถ้าเฮาเก็บสมบัติจำนวนหลายเหล่านี้ไว้ใช้เอง เฮาก็คงจะสบายไปทั้งชาติ แต่นี่มันบ่แม่นทรัพย์สมบัติของเฮา และเฮาสิเอามันไปใช้ได้จั่งใด เอาไปส่งสายบัวผู้เป็นเจ้าของดีกว่า
นั่นล่ะครับ ถึงว่าเซียงจะลำบากและต้องการใช้เงินเป็นอย่างมาก แต่ก็ฮู้สึกผิดเกินกว่าที่จะเอาเงินของคนอื่นไปใช้โดยที่มันบ่แม่นของตนเอง ก่อนที่เซียงจะนำเอาไหสมบัตินั้นไปส่งสายบัว เมื่อมาฮอดเซียงก็ได้เอาสมบัติออกมา สายบัวเมื่อเห็นแนวนั้นก็ฮู้ได้ทันทีเลยว่าไหสมบัตินี้เป็นผัวของตนอย่างแน่นอน ก่อนที่จะเว้ากับเซียงออกไปว่า
เอ้า ไหนี่มันเป็นไหสมบัติของผัวดิฉันที่จากไปนี่นา ละมึงไปเจอมันได้จั่งใดบักเซียง ผมไปเจอไหนี่ก็ตอนที่ผมไปนั่งพักผ่อนอยู่ปลายนาของคุณหั่นติ ผมคิดว่าไหนี้มันน่าจะเป็นของคุณ ผมเลยเอามาคืนให้คุณ และมันก็เป็นของคุณแท้ ผมดีใจจริงๆ ส่วนค่าเกี่ยวข้าวที่ผมว่าจะเอานำคุณ คุณก็บ่ต้องเอามาให้ผมดอก เพราะว่าปีนี้ผมได้ข้าวหลายกว่าทุกปี และมันก็คงเพียงพอสำหรับผม สายบัวคุณเก็บไว้โลดเด้อ เพราะว่าผมบ่คิดจะเอาเปรียบคุณตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะว่าผมฮู้ว่าคุณลำบากแทบตาย ที่ต้องเฮ็ดหยังทุกอย่างที่เหลือทั้งหมดเพียงคนเดียวแบบนี้ ถ้าต่อไปมีหยังให้ผมซ่วยก็บอกเด้อ
นั่นล่ะครับ เซียงส่งไหสมบัติให้สายบัวด้วยความดีใจและเต็มใจเป็นอย่างมาก และเมื่อสายบัวได้ฮับไหสมบัตินั้นแล้ว สายบัวก็ฮู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเช่นเดียวกัน แทบจะบ่อยากเชื่อเลยว่าไหที่ตนตามหาแทบตายจะกลับมาหาตนเองในฮูปแบบนี้ และบ่อยากเชื่อเลยว่าคนที่ตนเคยเอารัดเอาเปรียบจะเป็นคนซื่อสัตย์แบบนี้ ทั้งๆที่เซียงมีโอกาสเอาไหสมบัตินั้นไป แต่เซียงก็เลือกที่จะเอามาส่งคืน หลังจากนั้นเซียงก็ได้กลับบ้านไป เมื่อเซียงไปหวิดแล้ว สายบัวก็ได้คิดหาสาเหตุต่างๆนานา ว่าเป็นหยังเซียงจั่งเป็นคนซื่อสัตย์ขนาดนี้ สายบัวฮู้ว่าเซียงมักจะซ่วยเหลือชาวบ้านคนอื่นๆ โดยบ่หวังผลตอบแทนใดๆ ถึงว่าเขาจะลำบากเพียงใดก็ตาม แต่เซียงจะมักเป็นที่เว้าถึงไปในทางที่ดีจากชาวบ้านเสมอ ซึ่งแตกต่างกับตนกับผัวที่จากไปเป็นอย่างมาก ถึงว่าตนจะร่ำรวย มีเงินคำตั้งมากมาย แต่ชาวบ้านก็พากันเมินหน้าหนี บ่อยากที่จะคบหาและพัวพันเลย แม้กระทั่งที่สามีของตนจากไป ก็บ่มีชาวบ้านคนใดมาทำพิธีงานศพให้ผัวของตนเลย สายบัวจั่งคิดว่าถึงว่าตนจะมีเงินคำหลายเพียงใดก็ตาม มันก็บ่มีประโยชน์หยัง เพราะถ้าตายไปมันก็บ่สามารถเอาไปได้อยู่ดี ดังที่ผัวของตนจากไป เช้าวันถัดไป สายบัวก็ได้นำเงินคำจำนวนหลาย หลังจากนั้นก็มุ่งหน้าเดินทางไปหาเซียง พอมาฮอด
เอา คุณมาหาผม คุณมีเวียกให้ผมซ่วยบ่ครับ กูมาหามึงในมื้อนี้ ก็ย้อนว่ากูอยากมาตอบแทนมึง ที่มึงเฮ็ดให้กูคิดได้และเปลี่ยนตนเองหลายอย่าง แต่ก่อนกูเป็นคนเห็นแก่ตัว และมักเอารัดเอาเปรียบคนอื่นเป็นอย่างมาก พอแต่กูมาฮู้จักกับมึง กูก็ฮู้จักแบ่งปันและช่วยเหลือคนอื่น และก็ฮู้จักให้อภัย เอา ก็ดีแล้วที่คุณคิดแบบนั้น เพราะว่าการให้หรือการแบ่งปัน การช่วยเหลือกันโดยบ่หวังผลตอบแทน เฮาก็จะมีความสุขยิ่งกว่าการให้ไปโดยหวังผลประโยชน์ ขอบคุณที่ให้ความคิดดีๆต่อดิฉัน จนเฮ็ดให้ดิฉันเห็นความสว่าง เอาเงินนี่ไปเพื่อเป็นการตอบแทนที่มึงซ่วยกูเกี่ยวข้าว มึงต้องฮับมันไว้เด้อ เพราะว่านี่กูต้องการให้มึงจริงๆ เพราะว่ากูมีเงินหลาย ใช้จนหมดชาติก็บ่หมดดอก และมึงก็บ่ต้องเกรงใจกูเด้อ ถือว่านี่เป็นค่าจ้างที่คู่ควรกับมึง ขอบคุณครับที่เมตตาผม
นับแต่นั้นมา เซียงกับสายบัวก็เป็นมิตรที่ดีต่อกัน สายบัวก็เริ่มเปลี่ยนตนเองหลายขึ้น และก็เข้ากับคนอื่นในหมู่บ้านเป็นอย่างดี ส่วนว่าเซียงเองก็อยู่ดีกินดี ย้อนการประพฤติตัวดี และมีความสุขตลอดไป จบบริบูรณ์